วันนี้เข้าป่าหามิ้มกับพวกเรานายพรานนะคะ วันนี้เราเจอผึ้งกอไผ่อีกแล้ว หนึ่งรังเราจะขึ้นไปดู
ขาบนใช่ไหม
ตอนนี้
นั่นแหละ
นายพรานของเรา
โคตรปวดเลยเดินไม่ออกเลยอะ
ตะคริวกินขา
ทำไมวะ
ยิ่งเดินยิ่งปวดอะ
ยืนตรงๆเดี๋ยวมันกับไอ้นี่อย่าให้ขามันอันนี้เดี๋ยวมันก็ค่อยๆคายค่อยๆคาย หนูยังจะเป็นดุ ตะคริวกินขา นี่เห็นผึ้งไหมคะทุกคน มันอยู่ในรู เล็กๆเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม นี่จะซูมเข้าไปให้ดู นี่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  นายพรานเรากำลังเปิดทางอยู่นะมือสั่นนิดนึงนะคะ นี่ เปิดทางเข้าไปเอา แล้วกล้องปีนขึ้นไปไม่ได้นะเดี๋ยวรอเขาเอาลงมานะ เขา เป่าแล้วก็ตัดลงมากอไผ่นะคะเนี่ย ไงอยู่ ห้างนี้ อยู่กลางกอไผ่เลย ยังออกทางใดล่ะ รังนี้ใหญ่มากนะทุกคน หัวน้ำใหญ่ รังก็ใหญ่อยู่ หัวน้ำดีอยู่ เต็มปิ๊บ ฉ่ำๆเลย เอายากนะ
เราติดคอนเลยนะ เจอคอนใหญ่เข้า
ไม่เนี่ยจะชุดใหญ่
<laughs> ตัดแล้วนะคะทุกคน ตะกล้องขึ้นไปไม่ได้นะ นี่ เห็นพอรีบรีบรี
ไม่น่ามีนะ
อืม
เดี๋ยวเขายกออกมา
อยู่ใกล้แหล่งน้ำด้วย
ใกล้น้ำด้วยเย็นด้วย
พี่บอยมารับผึ้ง มาแล้วครับ กล้องลงไปก่อน
พะเยาครับ
พี่บอยมารับเอาโอ้หนูไม่รับหรอกนี่หนูจะ นี่ โดนนะ
เอา ถือดิ
ไปขึ้นไปรับ มันหนักนะมันหลังใหญ่ ดู หัวน้ำโอ้ สองมือนะ
ไป
โอ้ ดูปาด บึงทั้งทึ่ง
หักหักหักอีกด้านนึงเอาลงด้าน
จับไม่ได้นี่นะ
จับไปหันก้อนจับข้างๆนั่นแหละ
ถือไว้ถือไว้ ดูข้างบนเหมือนไม่ใหญ่นะทุกคนนะ ให้ดูใกล้ๆเลยป๊าดบึงบึงบึง
ใหญ่กว่าแขนอีก
ดูแขนดูฝ่ามือกับหัวมือบูพี่นายเบิ้ง
ย่อยแล้ว
โอเคเลยอ่ะ ขอ
สมคุ้มค่าเอาอยู่ คุ้มค่าหมุนเอาอยู่2 โลได้มั้งเนี่ย
จ้ะ เฮ้ย พี่บอย เอา แว่นไป แม่ก็หลาย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะจ๊ะ จะไม่พลาดช็อตเด็ดๆ <laughs> หัวนำหน่อย หวานเจี๊ยบค่ะ